สำหรับคลิปนี้ค่ะแพรจะพาทุกท่านนะคะ ไปชม 4 เทคนิคเลือกทรงผมสำหรับว่าที่เจ้าสาวที่มีหน้าผากกว้างนะคะ จะเป็นยังไงคลิปนี้ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ 1ค่ะคือเทคนิคการแสกผมข้างนั่นเองนะคะ เนื่องจากการแสกผมข้างแล้วจัดทรงให้ผมลงมาปิดประมาณ3ใน4ส่วนของหน้าผาก จะทำให้หน้าผากของเรานะคะ ดูแคบลงค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสาวๆที่หน้าผากกว้าง เพราะว่าทรงนี้จะถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ 2ค่ะมีปอยผมขยี้ใจค่ะ สำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่อยากได้ลุคหวานๆและก็ยังอยากจะเปิดหน้าผากรับทรัพย์ในวันมงคลนะคะแต่ก็อยากจะแนะนำนะคะ ให้รวบผมแบบเกลี้ยงเกลาก็สามารถทำได้ค่ะ แต่ให้มีปอยผมปล่อยลงมาข้างหน้านะคะ เพื่อช่วยพรางหน้าผากสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าจะทำให้หน้าผากของเรานะคะ ดูไม่เหม่งจนเกินไปนั่นเองค่ะ และข้อที่ 3 ค่ะก็คือหน้าม้าพองๆสไตล์เกาหลีค่ะ อีกหนึ่งความสวยแบบอินเทรนด์ก็คือการตัดหน้าม้าแล้วตัดให้โค้งงุ้มพองแบบฉบับสาวเกาหลีเลยค่ะ อาจจะเลือก ปิดหน้าผากโดยการตัดหน้ามาให้ดูหนาๆ หรือว่าอยากได้ความน่ารักน่ารักหวานๆ ก็สามารถที่จะเลือกหน้าม้าแบบบางๆนะคะ ก็จะสามารถ ช่วยพรางความหน้าผากกว้างของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ 4ค่ะลอนเปียก fierce สุดๆค่ะ สำหรับว่าที่เจ้าสาวคนไหนนะคะ ที่มีบุคลิกเป็นคนมันๆแซ่บๆแต่ว่ามีหน้าผากกว้างเนี่ยอยากจะเติมความ fierce พร้อมกับพรางหน้าผากนะคะ ขอแนะนำลอนเปียกค่ะ เพราะว่าจะได้ลุคคลาสสิกแล้วก็วินเทจด้วยนะคะ แต่ก็ยังคงความเปรี้ยวเข็ดฟัน รับรองค่ะว่า เทคนิคนี้เลิศมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 4 เทคนิคสำหรับว่าที่เจ้าสาวที่มีหน้าผากกว้าง อยากจะแนะนำนะคะว่า ว่าที่เจ้าสาวทุกท่านนะควรจะเซฟรูปนะคะ ทรงผมที่เราชอบเนี่ยไปให้ช่างทำผมนะคะ เพื่ออาจจะปรับนะคะให้เข้ากับชุด แต่งงานของเรานะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ